สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เด็กๆจะมาเรียนรู้เรื่องสระอิกันต่อนะคะ โดยให้เด็กๆหยิบสมุดแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ หกสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะในหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโยงเส้นจับคู่คำกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อของเรื่องสระอิจบ แล้วก็สรุปเรื่องสระอิเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะอ่าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูหน้าที่ หกสิบเอ็ด กันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ในข้อที่สี่ นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำกับภาพให้ตรงกันนะคะ โดยฝั่งนี้จะเป็นคำแล้วฝั่งนี้จะเป็นภาพนั่นเองค่ะ เด็กๆมาอ่านคำพร้อมๆกันนะคะ กออิงอกิงกิงไม่โทกิ้งกออากากาไม่เอกกา กิ้งกาอ่า มันคือคำว่ากิ้งก่านั่นเองค่ะ มาดูภาพฝั่งนี้นะคะ คำไหนเอ่ยเป็นตัวกิ้งกา เด็กๆก็โยงไปเลยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดโยงนะคะเด็กๆ ต่อไป ข้อที่สอง หออิงอหิง หิงไม่เอก หิง หออยอหอย หอยไม่โทห้อย หิ่งห้อยอ่า ตัวไหนคือหิ่งห้อยคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ ชออิงอชิง ชออาชา ชาไม่โทช้า ชิงช้า อ่ะอันไหนคือชิงช้า ต่อไปคำที่สี่ค่ะ ยออิมอยิม ยิมไม่โทยิ้ม ยอแอมอแยม แยมไม่โทแย้ม ยิ้ม แย้ม อ่า ดูฝั่งนี้นะคะ และคำสุดท้าย กออิงอกิง กิ่งไม้เอกกิ่ง มอไอไม้ ไม้มิโทไม้ กิ่งไม้ อ่า ไหนคือกิ่งไม้ โยงไปได้เลยค่ะ มีคำว่า กิ้งก่า หิ่งห้อย ชิงช้า แล้วก็ยิ้มแย้ม แล้วก็กิ่งไม้นั่นเองค่ะ จับคู่คำให้ตรงกับภาพนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูหน้าที่ หกสิบสอง ค่ะ หน้าที่ หกสิบสอง ในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำสระอิจากภาพ แล้วฝึกอ่าน อ่า เด็กๆเติมมาให้คุณครูเป็นคำที่ถูกต้องนะคะ คำแรก เป็นคำว่าอะไรคะที่มีสระอิ ชิง ใช่หรือเปล่าคะ อ่า ต่อไปคำที่สอง นกกำลังทำอะไรอยู่คะ บิน รูปที่สามเป็นหิน รูปที่สี่เป็นเด็กกำลังยิ้ม และรูปที่ห้าเป็นคนกำลังวิ่งนั่นเองค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายของคำที่มีสระอิกันนะคะ คำที่มีสระอิวันนี้นะคะครูเอจะให้เด็กๆสรุปนะคะ บันทึก บันทึกสรุปความเข้าใจ การฝึกอ่าน และเขียนคำที่ผสมด้วยสระอินะคะ ทำให้นักเรียนเข้าใจว่าสระอิเป็น เป็นอะไรคะ เป็นสระเสียงสั้นนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เติมไปนะคะ สระอิเป็นสระเสียงสั้นค่ะ อ่ะ เวลาเขียนรูปสระอิจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ให้เด็กๆเขียนมาให้คุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงบรรจงค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูเอก็มีงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะอ่ะวันนี้ได้สรุปเรื่องสระอิกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะอ่ะเด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มในชื่ออัลบั้มของตนเองด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาขึ้นหัวข้อใหม่ นั่นก็คือหัวข้อของเรื่องคำที่มีสระอึนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเอก็มีสอนเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ